สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการแกะกล่องนะครับเกม Underwater City นะครับภาคเสริมที่ชื่อว่า New Discoveries นะครับก็เกมนี้นะครับ เป็นเกมภาคเสริมนะครับของเกม Underwater City นั่นเองนะครับ ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับผมก็ได้ทำการ run through ไปแล้วนะครับเกมนี้นะครับ ส่วนภาคเสริมเนี่ยนะครับจะมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับ ก็ มาดูกันนะฮะ ก็เกมนี้ภาคเสริมตัวนี้นะครับเล่นได้ 1-4 คนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ จะมี เป็น triple layer นะครับ ก็ ผมว่าแกะเลยดีกว่านะฮะ แล้วก็มาดูของจริงข้างในกันนะครับ อันนี้ครับแน่นอนก็จะมีการ์ดนะครับการ์ดใหม่ การ์ดใหม่มาให้จำนวนหนึ่งนะครับ แล้วก็ จะมีเม็ด มาให้จำนวนหนึ่งนะครับ มี rulebook นะครับ ก็ มีเพิ่มเข้ามาอะไรบ้างนะครับก็จะบอกว่ามีอะไรมาใหม่บ้างนะครับ แล้วก็เป็น อันนี้ก็จะเป็นกระดานใหม่นะครับ แต่ว่า น่าเสียดายอย่างหนึ่งคือกระดานใหม่นะครับไม่สามารถเล่นคนเดียวได้นะครับก็คือถ้าเล่นแบบโซโล่เนี่ย กระดานนี้ก็จะไม่สามารถใช้ได้นะครับ โอเคมีด้าน A ด้าน B นะฮะ แล้วก็ อันนี้นะครับก็จะเป็น น่าจะเป็นอันนี้ Resource เริ่มต้นหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะครับก็ เดี๋ยวนะเอามาดูให้หมดก่อนนะครับมีอะไร ก็จะมีเดี๋ยวผมเช็คกับอันนี้ดีกว่า นี่นะครับ เอาอันที่เป็น Punch Board ก่อนดีกว่านะฮะ10นะครับ Green Metropolis นะครับ ซึ่งมาใหม่ในภาคนี้นะครับ โอเค 10 ครบนะฮะ 6 Quick Start นะครับ เป็น Starting Resource ก็คือแทนที่เราจะได้ Starting Resource เหมือนเดิมนะครับ เราก็จะได้อันนี้แทนนะครับ ก็คือตามนี้เลยนะฮะว่ามีอะไรมานะครับ โอเค อันนี้ก็คือบอร์ดที่เห็นไปเมื่อกี้นะฮะอันนี้ก่อน สีเขียวสีดำนี้ก่อนนะครับ 5อย่างละ10นะครับ อันนี้10 10นะครับ10โอเค อันนี้ครบนะฮะ แล้วก็ กระดานอันนี้นะครับ จะมีทั้งหมด8โอเค ครบนะฮะ Triple เลย โอ้โห หนาใช้ได้เลยครับ Triple Layer แต่ประเด็นคือว่า อันเนี้ยนะครับ มันชอบโก่ง พอมันโก่งขึ้นมาเนี่ยนะครับ เวลาเราวางอะไรลงไปนะครับ มันจะเด้ง โดยเฉพาะเวลาที่อยู่ในห้องแอร์นะครับ อันนี้นะครับ Double Layer ก็จะมีเลขตรงนี้นะครับ เอาเรื่องเลขตรงนี้เนี่ย คืออะไรก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวค่อยอธิบายอีกทีนะครับ ตอนช่วง run through นะครับ อันนี้ครับ 222ผมว่า อันนี้นะครับ อันนี้ก็จะมีสีเขียวด้วยครับ น้ำเงินแดงเขียวนะครับ ถ้าเห็นนะครับ อันนี้คือสลับด้านนี้นะครับ แต่ถ้าด้านนี้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นด้านที่มีแค่2สีนะครับ คือน้ำตาลกับสีน้ำเงินนะครับ ซึ่งที่เราก็ได้เล่นกันไปนะครับ ในภาคหลักนะครับ โอเค เดี๋ยวเรื่องกระดานนะครับ ค่อยว่ากันอีกทีนะฮะอันนี้ครบไหม เดี๋ยวนะ 5 in each player color นะครับ ก็ครบเลยครับ เพราะมันอยู่ใน punch board เดียวกันนะครับ แล้วก็ player board monochrome set โอเค นับการ์ดแล้วครับทีนี้ โอเคนะฮะ นับการ์ดก่อนนะครับ เราก็จะมี Assistant นะครับ 8 ตัว 8 ใบทั้งหมดนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับ เวลาเล่นเนี่ย การ์ด A ถ้าเรายังจำกันได้นะครับ ในภาคหลักเนี่ย คราวนี้เนี่ยนะครับ เราจะสับแล้วสุ่มแล้วแจกนะครับ คนละ2ใบแล้วเลือก1นะครับ โดยการ์ด A เนี่ยมีความสามารถ2ส่วนนะครับ ก็คือการ์ด A ปกติ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเหมือนกันถูกไหมครับการ์ด A แต่ว่าอันเนี้ย การ์ด A จะต่างกันแล้วนะครับ ข้างบนการเริ่มต้นของเรานะครับ ส่วนข้างล่างนะครับ ข้างล่างนี้ก็คือเป็น เหมือนกับว่าเป็น passive ของแต่ละคนนะครับ อันนี้คือ สัญลักษณ์ passive นะครับ อันนี้สัญลักษณ์ สายฟ้านะครับ สรุปง่ายๆคืออันเนี้ยจั่ว3 special card นะครับ เลือก1แล้วก็สร้างฟรีนะครับ ก็ค่อยว่ากันนะครับในรายละเอียดต่างๆ อันนี้ก็คือ passive เนี่ยสามารถสร้าง ลงในช่องพิเศษได้ครับตลอดเวลานะครับ โดยที่เป็นภาคที่แล้วเนี่ยนะครับ เราจะต้อง สร้างในจุดช่องพิเศษเนี่ยได้เฉพาะเวลาคำสั่งการเท่านั้น แต่ถ้าเรามีใบนี้นะครับ คือ Manager เนี่ยนะครับ ก็สามารถสร้างได้ตลอด อันนี้คือช่วงผลิตนะครับ โอเคนะครับ น่าสนใจ มันจะได้หลากหลายขึ้นแล้วนะฮะอันนี้ แล้วก็มาดู อันต่อมานะครับ อะไรดี one and 3เขาเรียกว่าอะไร one and five three credit เดี๋ยวนะ อ๋อ 3 วันก็คืออันนี้ โอเค เป็นผลิตอันหนึ่งนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็คือ เป็น passive นะครับ Whenever use you may pay 1 credit to build 1 response อ๋อ โอเคครับ แล้วก็ 5 ใบนะครับ อันนี้ เป็นการ์ดตอนจบเกมนะครับ โอเค มาดูอันต่อมาครับ Era 1 ครับ 18 ใบนะฮะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 ครบนะครับ ครับ Era 1 นี่ครับสังเกตเห็นสัญลักษณ์เล็กๆนะครับมุมล่างขวาเนี่ยนะครับ ก็จะบอกว่าอันนี้คือภาคเสริม โอเค อันต่อมานะครับ Era 2 นะครับ15 ใบนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 ครบนะครับ15 ใบ ต่อมาครับ Era ที่3ครับ11 ใบนะฮะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ใบครับ โอเค นะครับแล้วก็ ของทั้งหมดนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วน Run Through เนี่ยนะครับก็ถ้ามีโอกาสก็จะมาทำให้ชมกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ ถ้าไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็ขอจบการแกะกล่องนะครับ เกม Underwater City นะครับภาคเสริมที่ชื่อ New Discovery เพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าใครมีคำถามอะไรนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาได้ข้างล่างนี้นะครับส่วนคลิปหน้าเนี่ยนะครับจะเป็นเกมอะไรก็ขอฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ